สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ สาวๆทานอาหารอิ่มนะคะ ลูกสาวน้องกิ๊กนะคะ ก็มาทำความสะอาดให้นะคะ พื้นก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อควานพานาตยา พี่วาสนาไปทางไหนเนาะเดี๋ยวเราไปตามกันก่อนค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว ทำอะไรกันคะ เจอแล้วค่ะพ่อควานพา สาวๆมาทำอะไรเนาะ ทานน้ำอิ่มแล้วมาทำอะไรกันเนาะ
เล่นขี้ดินครับ สวัสดีครับ มาเล่นขี้ดินครับ ขัดสีสวีวันครับ
พ่อควานก็พาสองสาวมา เล่นดินนะคะ มาเล่นดิน
อาบน้ำแล้วก็มาขัดตัวครับ ขัดผิวมาขัดผิวครับ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย ครับ ครับผม ครับ
มีน้องมินินะคะ น้องมินิ น้องมินิมาเดินเป็นเพื่อนนะคะ ด็อกแดก น้องด็อกแดก น้องบิ๊กซีนะคะ ถ้าพี่ๆออกมาด้านนอกก็จะวิ่งตามมาเลยนะคะ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ที่สวนช้างไทยทองเทพประสิทธิ์นะคะ ที่สองสาวอยู่นะคะ ก็ ฝนก็ตกมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะ <laughs> พาพี่ๆมาดูสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะเขาทำอะไรกันอยู่ในป่า <laughs> ออกมาเร็ว ออกมาย่างได้เร็ว วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่แยมนะคะ ขอบพระคุณ ที่ อันนี้ให้พ่อควานแม่ควานจัด อาหารให้น้องนาตยาพี่วาสนาได้ทานในวันนี้นะคะ ก็ในเนื่องในวันเกิดของคุณพ่อนบนะคะ กับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวนะคะ น้องนักรบนะคะ ขอให้ คุณพ่อนบน้องนักรบและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ หลังจากที่สาวๆน้องนาตยาพี่วาสนาทานอาหารอิ่มนะคะ ทานผลไม้อิ่ม ทานหญ้าอิ่มแล้วพ่อควานแม่ควานก็พาออกมาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าที่เราอยู่ก็จะไม่มีอาหารนะคะ ก็จะไม่มีหญ้านะคะ ให้สาวๆได้ทานแล้วก็หา มาให้เขาทานนะคะ จะพามาเดินออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะคะ
นาตยาพางโต นาตยาเหล็กขีดินไหลพางโต เก็บเสร็จแล้วบอก ฮะชวนหน่อย เก็บเสร็จแล้ว
บ่ทันได้แล้วให้อ้ายเก็บต่อ มินิ น้องมินิก็ไปเฝ้านะคะ มินิออกมาลูก
วาสนามามา
มีเสือน้อยด้วย <laughs> พ่อควานเสือน้อย เสือน้อยก็จะวิ่งตามตลอดเลยนะคะ บางทีจะพานู่นพาพี่นาตยาพี่วาสนาเดินนู่น
อีกทีบ่ไปเด้อบ่ไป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 เขาสิกัดเด้
พี่แดกไปเห็นยังนะพี่แดก ดอกแดกก็จะไปเล่นนะคะ จะไปวิ่งเล่นเป็นเพื่อนนาตยานะคะ ดอกแดกไปเป็นหมู่อ้ายตีนั่น
มาเป็นงูอายครับ มาเป็นงูอายครับ
ไปอีกแล้ว <laughs> เสือจะไปเดิน
ไปไหนตัวน้อย
เสือจะไปเดินนำทางค่ะ
ไปจองที่วาสนาเด้อ
เบิ่งมินิเบิ่งมินิยางน้ำก้นพี่วาด
พี่วาสนาสิตีเอาด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ี
<laughs> ปุ่นปุ่นปุ่น
มาลูกมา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  ขับไปยังมาเร็ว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 
ดูนะคะ ดอกแดกก็ไปเป็นเพื่อนนะคะ ดอกแดกมินิเดินตามกันเลยนะคะ
พี่มาพี่มาพี่เร็ว มาลูกมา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 
ยางน้ำกลนกันต่อยต่อยออกมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาลูกมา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 
ถ้าหนูไม่กลัวหนู
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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 พี่มาพี่มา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  มาพี่
เพิ่นอยากย่างไปพุ่นหรอวะมันแฉะอยู่นี่
มามามา พอไปปุ่นแล้วกินของอันนั้น ไอ้มากินยาพี่ลงมา มามา เห็ดบวกว่าเห็ด มาเร็ว
มาเด้อพี่วาดเอ้ย
ขั้นคักแท้
มินิเด้บัดนี้
มินี่มาลูกมามินี่
เหมือนภาษาเดิมเลยแม่ ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
มาเร็ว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 
มีลิงด้วยนะคะมีลิงด้วยค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ให้หนูเพียง อ่ะ
วาสนา มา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 
อ่ะ
มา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  เร็ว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  มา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  เอาเก่งมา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 
พ่อขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
เอาอีกแล้ว
ก็พูดไงพูดหลายรอบแล้ว
จะลงยังไงล่ะทีเนี้ยกระโดดเลยมามามาพี่วาสนา
โอ้กระโดดก็ขาหักพอดีอ่ะ
ยุ่งหลายยุ่งหลาย ยุ่งหลายนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนบนะครับที่ซื้อผลไม้เลี้ยงอาหารสองสาวนะครับเป็น วันคล้ายวันเกิดนะครับ ของคุณพ่อนบแล้วก็น้องนักรบด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงคิดอันไหนปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนานะครับ
ไม่ว่าจริงไม่ตรงนี้
ขอบพระคุณมากๆครับพี่วาดขอบคุณค่ะพี่วาดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้พี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะขอให้พี่ๆ FC คุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ไป กินยาด้วย ไปไป
ตลอดปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายต่างๆนะคะ
กูเดินกลับด้วย
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ